สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมวันนี้ขออนุญาตมาแนะนำเครื่องสับหญ้า นะครับที่กำลังมาแรงในปัจจุบันนี้นะครับในค่ายอาชาครับผมเราเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่หรือว่าเปลี่ยนสีสันใหม่แล้วนะครับจากดั้งเดิมแล้วเป็นสีแดงนะครับตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีออกสีเขียวนะครับสเปคเหมือนเดิมโครงสร้างเหมือนเดิมใบมีดเหมือนเดิมครับตัวนี้8ใบมีดวางสลับนะครับสเปคเดิมเปลี่ยนแค่สี นะครับเพิ่มสีสันให้ใหม่ยิ่งกว่าเดิมนะครับ เดี๋ยวผมพาดูรอบๆก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ โครงสร้างหลักๆใช้เหล็กเกรดที่คุณภาพนะครับแล้วก็มาดูครับ8ใบมีดเป็นอย่างไรครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับ8ใบมีดก็เป็นแบบนี้ครับใบมีดสั้นนะครับ5คูณ3นิ้วครับแต่ละใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8ใบมีดวางสลับ นะครับ นี่คือ ภายในนะครับเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับ มาดูที่ขุมพลังนะครับเราใช้มอเตอร์3แรงนะครับ นี่ครับมอเตอร์3แรงทองแดงแท้นะครับเป็นของอาชานะครับ3แรงเต็มนะครับแล้วก็ใช้สายพาน2เส้นครับคู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่เป็นเจียใบมีดนะครับสามารถเอาใบมีดออกมาเจียตรงนี้ได้เป็นที่ลับคมนั่นเองนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับก็ จะเป็น ตัวปรับความเร็วความช้าของการสับหญ้านะครับฝั่งนี้ก็คือเกียร์ว่างนะครับตรงกลาง ขยับมาทางซ้ายนะพอขยับมาทางซ้ายก็จะเป็นการสับ ช้านะครับท่อนหญ้าที่ได้ก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าเราโยกมาฝั่งขวามือก็เครื่องก็จะทำงานเร็วขึ้นพอเร็วขึ้นการสับหญ้าก็จะกว้างขึ้นนิดนึงก็อยู่ที่ประมาณ 1.5 เซนติเมตรนะครับนี่คือลักษณะการทำงานของจุดนี้นะครับ พอปรับมาทางนี้นะครับ เป็นการสับช้า นะครับท่อนหญ้าที่ได้ก็ประมาณ1เซนติเมตรนะครับโดยประมาณตรงนี้ก็จะเป็นจุด safety นะครับเป็นเบรกเกอร์แล้วก็มีตัวแสดงกระแสไฟฟ้านะครับคือจอดิจิตอลนะครับ เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กดูว่ามันใช้งาน นะครับนี่ครับโชว์แล้วครับ236โวลต์ตอนนี้ครับไฟที่กำลังวิ่งอยู่ นะครับนี่คือเครื่องสับหญ้าอาชาครับ แรงทะลุนรก2ต่อจากรุ่นที่2สีแดง นะครับเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับเดี๋ยวผม สาธิตการทำงานให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับเป็นฟันเฟืองดึงหญ้าดึงวัสดุเข้านะครับ จะเห็นได้ว่าข้างในครับ เนี่ยเป็นฟันเฟือง กว้างอยู่ที่ประมาณ9นิ้วนะครับถ้าเป็นหน่วยเซนติเมตรก็ประมาณ20กว่าเซนติเมตร นะครับ นะแต่ปากข้างหน้าตรงนี้ก็ประมาณ30กว่าเซนติเมตรคือว่าฟุตกว่าๆนั่นเองนะครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูการทำงานเดี๋ยวเปิดเครื่องลองใช้ การสับดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับนี่ครับวัสดุที่นำมาสับวันนี้ บอกผู้ชมตรงๆครับว่าเครื่องนี้ก็คือเครื่องสับหญ้าเนเปีย ออกแบบมาเพื่อป้อนต้นหญ้าเนเปียโดยเฉพาะหรือว่าหญ้าที่เป็นลำต้นหญ้าหวานหญ้านรกจักรพรรดิหรือว่าหญ้าที่เป็นลำต้น สับได้นะครับออกแบบมาเพื่อการสับหญ้าโดยเฉพาะแต่นอกเหนือจากนั้นวันนี้ผมจะสาธิตการสับ ทางมะพร้าวแล้วก็กิ่งกระถินแบบนี้นะครับนี่ กิ่งกระถิน แล้วก็ทางมะพร้าว นะ ว่าเขาจะทำหน้าที่นอกเหนือจากการสับหญ้าเนเปีย ได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับคือหลักๆของเครื่องนี้ก็คือการสับหญ้าเนเปียนั่นเอง นะครับแต่สิ่งที่นอกเหนือจากนั้นผมจะลองสับดู2ชนิดนี้นะครับเพราะว่าผมมีวัตถุดิบเพียงแค่นี้ อันนี้ก็ใกล้เคียงกับการสับทางปาล์มครับใกล้กันเลยแต่ผมสับโคนใหญ่มันออก เส้นผ่าศูนย์กลางตัวนี้ไม่เกิน 1.5 นิ้วนะครับ ต้นกระถินหรือว่ากิ่งกระถินที่นำมาก็ไม่ควรเกิน 1.5 นิ้วเหมือนกัน นะครับ ส่วนเนเปียนี่ไม่จำกัดความใหญ่ความโตของลำต้นนะครับ บอกผู้ชมไว้นะครับเพราะว่าวัตถุดิบอื่นๆเช่น ต้นมันสำปะหลัง ใบมันสำปะหลังผมไม่มีครับวิ่งหาไม่เจอเลยครับช่วงนี้แล้วก็ ลองกองหรือว่ากิ่งสละหลายท่านที่ อยากให้สับให้ดูผมไม่มีวัตถุดิบในการทดลองสับนะครับก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะลองเดินเครื่องแล้วก็สับ วัสดุที่เตรียมมา ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับผม ครับเดี๋ยวลองเดินเครื่องดูครับว่าการสับจะเป็นอย่างไรครับอันดับแรกเราลองทางมะพร้าวก่อน ทางมะพร้าวก่อนนะครับ เป็นไร นี่ครับทางมะพร้าวครับ เป็นแบบนี้นะครับสิ่งที่สับได้ ทางมะพร้าว นะครับ ลองดูกิ่งที่สอง หาได้3ก้านครับ นี่ครับได้เข่งใหญ่นี่คือทางมะพร้าวครับ แข็งกว่าทางปาล์ม นะครับสูสีกับทางปาล์มแน่นอนแต่สิ่งที่ได้ครับนี่คือ ผมสับใน สับ ฟังก์ชันการสับช้าสับพอดิบพอดีนั่นแหละนะครับ ท่อนที่ได้ก็ประมาณนี้ครับ นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคครับอยู่ในระดับหนึ่งไม่ใช่หน้าที่หลักของการสับทางมะพร้าวทางปาล์มนะครับเครื่องนี้แต่ผมสาธิตให้ดูนะครับว่าเขาสามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม นี่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมเก็บ อันนี้ก่อน ต่อไปจะเป็นการสับกิ่งกระถินดูนะครับ ต่อไปเป็นกิ่งกระถินนะครับโดยประมาณนี้นะครับ นี่ครับกิ่งกระถินถ้าเป็นใบก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นลำต้นก็อยู่ประมาณนี้ นี่ครับสิ่งที่ได้จากการสับกิ่งกระถินนะครับ นี่ฮะ วัวกินได้ครับแบบนี้ นะ นี่คือสิ่งที่นอกเหนือจากหญ้าเนเปียนะครับ ก็ ผมสับให้เห็น2อย่างครับคือทางมะพร้าวแล้วก็ต้นกระถินขนาดเล็กหรือว่ากิ่งกระถิน นะครับ ต่อไปก็หน้าที่หลักของเขาครับก็คือหญ้าเนเปีย วันนี้ก็มีก็เป็นเนเปียแข็งนิดนึงนะครับแข็งเพราะว่ามันแก่แล้วสับไม่ทัน ไม่มีเวลาที่จะไปตัดมาสับนะครับ ก็ลองให้เห็นดูว่าแข็งขนาดนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ หน้าที่หลักแล้วนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ แป๊บเดียวครับ กองหญ้าเมื่อสักครู่หมดไปแล้วนะครับนะ ก็สิ่งที่ได้ครับในการสับหญ้าเนเปียก็จะเป็นท่อนประมาณนี้นะครับ1 ถึง 1.5 เซนขึ้นอยู่กับการป้อนนะครับ ว่าป้อนต่อเนื่องหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ ดูนะครับผู้ชมครับผม นี่ฮะ นี่ครับ แบบนี้เลย เป็นงานหลักของเครื่องนี้นะครับ เครื่องสับหญ้าเนเปีย นะครับ เร็วทะลุนรกนะครับของอาชา มอเตอร์3แรงนะครับ แล้วครับเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องก่อนนะครับ โอเคครับถอดปลั๊กแล้ว นี่ครับถอดปลั๊กแล้ว นะครับ นี่คือสิ่งที่ได้จากการสับหญ้า เป็นหน้าที่หลักของเครื่องนี้ครับก็คือสับหญ้าโดยเฉพาะนะครับ เป็นหญ้าเนเปีย หรือว่าหญ้าที่เป็นลำต้นครับหญ้านรกจักรพรรดิหญ้าหวานก็ได้นะครับ เดี๋ยวมาดูผลของการ หลังจากสับแล้วนะครับ ว่าเป็นยังไงนะผมถอดปลั๊กแล้วนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือชิ้นสุดท้ายนะครับ นี่ฮะ ใบมีด แบบนี้เลยข้างในครับ แล้วก็ทำความสะอาดหลังจากที่ใช้งานเสร็จ ก็จะเป็นการ เขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานของเครื่องจักร นะครับ หรือถ้าจะอัดจาระบีตรงนี้ก็ได้ครับ เพราะว่าเป็นฟันเฟือง ทำให้เสียงมันนิ่มลงนะหรือว่าไม่อัดก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ แล้วแต่ผู้ชม นะ นี่ครับ โอเคครับ สาธิตให้ดูวันนี้ครับ เครื่องสับหญ้าเนเปีย 8 ใบมีดวางสลับครับ ค่ายอาชา นะครับ สีเขียว สีเขียวสดเลยนะครับ บางท่านก็บอกว่าสีฟ้าเข้ม นะครับ สวยเลยทีเดียวครับผม รุ่นนี้ครับ ถ้ารับเองที่ หน้าร้านหรือว่าโรงงานครับ ตั้งอยู่อำเภอบรบือมหาสารคามครับ รุ่นนี้ 9,900 บาท ถ้ารับเองนะครับ หรือว่าไม่สะดวกรับเองเราก็มีบริการส่งเก็บเงินปลายทาง ไม่ต้องโอนก่อนไม่ต้องมัดจำนะครับ เก็บเงินที่บ้านเลยในราคา 1,900 บาท นะครับ ราคาสมเหตุสมผลแล้วก็ราคาก็จับต้องได้นะครับ ถ้าลูกค้าทุกวันนี้มันมีราคาอยู่ในมืออยู่แล้วนะครับ ลูกค้าก็สามารถสืบหาค้นหา ยี่ห้อแล้วก็ราคามาเปรียบเทียบกันนะครับ ก็ถือว่าเครื่องนี้เราก็พอจะสัมผัสได้นะครับ ในไซส์ที่ใช้กับฟาร์มขนาดย่อมๆได้เลย ถึงขนาดกลางได้เลย เพราะว่าความสะดวกแล้วก็ความรวดเร็วในการสับหญ้าก็ถือว่าโอเคครับ ใช้การได้ทันการทีเดียวนะครับผม โอเคครับหยิบเรื่องราวของเครื่องสับหญ้ามาฝากครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากอาชา นะครับย้ำอีกทีหนึ่งว่าแต่ก่อนเป็นสีแดงนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นสีเขียวเข้มแล้ว คุณภาพสเปคใบมีดมอเตอร์เหมือนเดิม มีล้อให้แบบนี้นะครับ ส่งเก็บเงินปลายทางนะครับถึงบ้านเลยนะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับมีข้อเสนอแนะแนะนำมาเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่ใต้คลิปใต้วิดีโอนี้นะครับผม โอเคครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ